สวัสดีครับกลัด and SECRET ครับคอลเลกชันที่
สวัสดีค่ะ
สิบเก้า เทปที่ สาม อยู่กับเราสองคนครับ คุณตั๊กอภิชา
ค่ะ ค่ะ
และผมเอณัฐพงศ์ครับ สวัสดีครับคุณตั๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการกระดาษแอนด์ซีเคร็ตอีกเช่นเคยนะคะ กับเทปที่สาม เราสองคน
ครับผม
เรียกได้ว่านะคะ ก็ผ่านมารวดเร็วนะคุณเอ
ครับแต่ละคอลเลกชัน
คอลเลคชันที่สิบเก้าแล้วนะตอนนี้
ครับผม
ค่ะ
ครับซึ่งแต่ละเทปนะครับก็จะมีเครื่องประดับสวยๆนำมาฝากกัน
ค่ะ
ไม่ซ้ำแบบเลย
แน่นอนค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ แต่ละคอลเลกชันนะคะ ก็จะมีเสน่ห์หรือว่าจะมีเครื่องประดับที่แตกต่างกันออกไปนะคะหนึ่งคอลเลกชันเจ็ดวันเท่านั้นนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมอย่าแบบรีรอ
ครับผม
หลายๆท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เจ็ดวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสั่งจอง
จริงๆแล้ว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่นะ
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าถ้าผ่านพ้นคอลเลกชันไปครับผู้ชมจะต้องซื้อสินค้าที่ราคาปกตินะครับรวมถึงเรื่องของสินค้าสมนาคุณหรือว่าแลกซื้อต่างๆจะเปลี่ยนไปในทุกคอลเลกชันเลยครับ
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
วันนี้ครับตอนนี้คอลเลกชันที่ สิบเก้า เรานำเสนอเครื่องประดับทั้งหมด สาม ชิ้นเทปที่ สาม
ใช่แล้ว
และ สาม ชิ้นนี้ครับซื้อชิ้นใดก็ได้คุณจะได้รับสิทธิ์ในการแลกซื้อเครื่องประดับเครื่องประดับสุดสวยเลย
อ่ะ นี่ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ มาดูกันว่านะคะที่บอกว่าแลกซื้อนั่นคืออะไรนะคะ
ครับ
เขาคือต่างหู นี่ ก็เรียกได้ว่านะคะ มากับรูปทรงที่ถือว่าเป็นการประกอบนะคะ การเรียงร้อยต่อกันของเซียมอนนะคะ ซึ่งเจรไนเป็นรูปทรงเมล็ดข้าว แล้วก็ทรงโอคัสอยู่ตรงกลางนั่นเอง
ใช่แล้วครับเป็นต่างหูจากแบรนด์มาริสาแฟชั่น jewelry ครับใช้ Cziamond รูปทรง
ค่ะ
overcut สองจุดห้าห้า กะรัตทั้งหมด สองเม็ด
อืม ใช่แล้ว
แปลว่าหนึ่งข้างเนี่ยจะมี Cziamond รูปทรง overcut อยู่หนึ่งเม็ดครับ
ค่ะ นี่เลย
นอกเหนือจากนี้ครับยังมี Cziamond รูปทรงหยดน้ำ pear cut สามสิบห้า สตางค์ข้างละสี่เม็ด Cziamond รูปทรง marquise cut ครับ ยี่สิบ สตางค์ทั้งหมดข้างละแปดเม็ด
อืม
ถ้าเรารวมน้ำหนักของ
ค่ะ
Cziamond ทั้งหมดบนต่างหูคู่นี้น้ำหนัก Cziamond รวมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กะรัตครับคุณตั๊ก
ว้าว นี่เลยนะคะ สิบเอ็ด กะรัตกว่าๆนะคะ มาไม่น้อยเลยเดียว รับรองว่าท่านผู้ชมที่สวมใส่นะคะ ต่างหูคู่นี้ นอกจากความโดดเด่นที่อยู่ที่ใบหน้าแล้ว ยังได้รับความโดดเด่นที่หูท่านผู้ชมด้วย
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ต่างหูคู่นี้ครับรหัส สามสองแปดสี่หนึ่ง มูลค่า สี่พันห้าร้อย บาทครับ
ค่ะ
คุณได้รับสิทธิ์ในการแลกซื้อวันนี้ครับเฉพาะท่านที่สั่งซื้อสินค้ากับกลัดแอนด์ซีเคร็ตเท่านั้นจากปกติ สี่พันห้าร้อย แลกซื้อเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับคุณตั๊ก
นี่แหละ คือสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้รับไปนะคะ เพียงท่านผู้ชมซื้อสินค้าหลักนะคะ ในรายการกระดาษแอนซีเคทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทปที่หนึ่ง เทปที่สอง หรือว่าจะเป็นเทปที่สาม ต้องที่นี่เท่านั้นด้วยกระดาษแอนซีเคทค่ะ มีสิทธิ์แลกซื้อนะคะ สินค้าสวยๆ เป็นต่างหูปักก้านนะคะ ไปสวมใส่ให้แบบดูเลิศไปเลย
ใช่แล้วครับ ส่วนสินค้าทั้งสามชิ้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้ประกายของ Cziamond จะประทับใจในใจของคุณผู้ชมแน่นอน เพราะว่าสามชิ้นหลักของเรานั้น เป็น Cziamond ทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าเอ๊ะจะเป็นสามชิ้นก็ไม่เชิง เพราะว่าสินค้าหลักจริงๆเนี่ยมีสองชิ้น เดี๋ยวไปชมภาพกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ
นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ชอบต่างหูคู่นี้
วันนี้เป็นงานระยิบใช่ไหมครับคุณตั๊ก
ใช่ ทั้ง ทั้งสองชิ้น
ครับผม
ค่ะ
เราก็จะสามชิ้นตลอดเลย ด้วยความเคยชิน
<laughs> ใช่ใช่แล้ว
นะครับ วันนี้มีสินค้าหลักสองชิ้นครับคุณผู้ชม ชิ้นนี้รหัส สามศูนย์เจ็ดเก้าเก้า ครับ ใช้ Cziamond ทรงกลม น้ำหนักสามสตางค์ทั้งหมดห้าสิบเม็ด
เอ๊ะ ห้าสิบเม็ดอยู่ตรงไหนนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ไล่เรียงกันไปนะคะ แถวกลางจะเป็นเม็ดที่ใหญ่ที่สุด อ่ะ ยังมีอีกใช่ไหมคุณเอ ยังไม่หมดนะคะ แค่ นี้ นี่เลยนะคะ ขนาดของเขาก็มีอยู่ที่สองสตางค์อีก ยี่สิบแปด เม็ดด้วยกัน
ใช่ครับ จำนวนรวม เจ็ดสิบแปด เม็ดครับ น้ำหนักรวม สองจุดศูนย์หก กะรัตนะครับ สำหรับต่างหูคู่นี้เป็นต่างหูปักก้านสวยๆ
ใช่ค่ะนี่เลยเป็นต่างหูปักก้าน
คุณผู้ชมครับ เรา นำเสนอด้วยรูปแบบของตัวเรือนแบบ Two Tone Look
อืม ชุบหน้าขาว ง่าย
ใช่แล้วครับ คือตัวเรือนโดยส่วนใหญ่ครับ เราชุบด้วยทองคำแท้ สิบสี่ เค
ๆ ค่ะ
บริเวณด้านหน้าของ Cziamond
อืม
นะที่มีหนำเตยฝังอยู่เม็ดเล็กๆเนี่ยเราจะทำการชุบแพลทินัมลงไป
ใช่ นี่เลย
โดยส่วนใหญ่ของตัวเรือนก็จะมีสองสีใช่ไหมครับคือสีทองนะมีสีทองแล้วก็สีแพลทินัม
ค่ะ อืม ค่ะ
บริเวณหน้าพลอยก็จะเป็น two-tone คือสีทองกับสีเงินนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
น้ำหนักกะรัตรวมก็เยอะ สองจุดศูนย์หก กะรัตนะครับ ราคาปกติ สามพันเก้าร้อย บาทครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่เลยนะคะ ต่างหูคู่นี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบงานฝังแบบระยิบ เป็นการฝังแบบไข่ปลานะคะ ก็ถือได้ว่านะคะ รวมๆ เจ็ดสิบแปด เม็ดนี่ถือว่าเยอะนะ ยิ่งฝังเม็ดระยิบนะคะ ยิ่งจำนวนเยอะยิ่งฝังยาก
ครับ
และไม่ได้ฝังทีเดียว สิบ เม็ดนะคุณเอ
ทำยังไงครับเวลาที่เขาฝัง
ทีละเม็ด ทีละเม็ด
อ๋อ ต้อง ต้องฝังทีละเม็ดด้วย
ต้องฝังทีละเม็ดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราใช้กล้องที่มีกำลังขยายสูงในการทำ เพราะฉะนั้นนะคะ ยิ่งเม็ดเล็กๆ คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีเศษเนื้อโลหะต่างๆนะคะ มาแบบติดตามซอกตามมุมอยู่
ครับผม
นี่เลย
คือเก็บ เก็บงานได้เรียบร้อย่มากๆนะครับ
ใช อืม
กระบวนการผลิตเครื่องประดับเนี่ยเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน
ค่ะ
ทุกกระบวนการครับ ใช้ฝีมือช่างล้วนๆเลย
อืม
เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น แต่ละเม็ดของ Cziamond ครับที่คุณตั๊กได้บอกไว้ว่าใช้กล้องไมโครสโคปในการฝัง
ค่ะ
นะ เขาจะต้องทำการขัดก่อนที่จะฝังด้วยนี่คือสิ่งที่เรามอบให้มากกว่าคุณผู้ชม
อืม
มากกว่าปกตินะครับเพราะว่า
ใช่ถูกต้อง
โดยทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้ขัดก่อนที่จะฝัง
อืมบางที่คุณเอคุณเอรู้จักเป็นหม้อตืดไหม ที่เขาจะ
ครับ
โยนเครื่องประดับลงไปใส่เลยก็คือขัดแบบใช้ใช้ใช้หม้ออันนั้นแหละ
ครับผม
บางที่เขาทำแบบนั้นคือไม่ใช้ไม่ใช่เครื่องขัดจริง
อ๋อคือเป็น เป็นหม้อที่เอาไว้ล้างเครื่องประดับ
ๆใช่ อ๋อใช่
ด้วยระบบอัลตราโซนิก
อ่ะใช่ใช่อันนั้นแหละ
นะครับซึ่งเสียงตื้อที่คุณตั๊กพูดถึงเนี่ยจะเป็นเสียงเขย่า
อ่าใช่
มันจะ
เรียกตามภาษาช่างนะ
สั่นสั่นตลอดเลยนะจะเป็นเสียงตืดยาวๆนะครับเรียกหม้อตืดคือ
<laughs> ค่ะ อืม ใช่
เครื่องขัดก็มีจริงๆเครื่องขัด Jewelry Channel ยังไม่ใช้ด้วยซ้ำแต่เขาไม่ใช้เครื่องขัดด้วย
ค่ะ ไม่ใช้
ใช้เครื่องล้างแบบอัลตราโซนิกในการ
ถูกต้อง
ขัดแล้วแล้วใส่ขึ้นมาเหรอครับคุณตั๊ก
ก็ใส่นะตามที่จากที่ประสบการณ์เคยทำนะคะใส่เช่นเดียวกันแต่ว่าใส่แป๊บเดียว
อ๋อจะไม่ไม่วาวเท่า
ใช่
โอ้โห
คือแป๊บเดียวนี่คือ ไม่กี่ชั่วโมงแล้วคุณเอ
ไม่ดีเลยเนาะ
ไม่ดี
นะครับนั่นคือวิธีการทำแบบง่ายๆแต่ว่าสำหรับ
ใช
Jewelry Channel ครับเราขัดเนี่ยขัดจริง
่ ถูกต้องก็คือตามซอกตามหรือตามรูต่างๆนะคะ
ๆครับ
คือรับรองว่าทุกซอกทุกมุมนะคะชัดเจนนะคะใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะที่ใช้ในการขัดจริงๆเข้าไปตามซอกตามหรือตามรูเหล่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าใช้อุปกรณ์ขัดยังไงด้านหลังก็จะขัดเป็นอุปกรณ์ชนิดเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ชิ้นนี้ราคาปกติ สามพันเก้าร้อย บาทครับราคาโปรโมชั่น สบายมากๆเลยสำหรับท่านที่ซื้อในคอลเลกชันนี้นะครับเพราะว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของได้กับราคาเพียง
อืม
สองพันเก้าร้อย บาทครับ
ใช่แล้วค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทตัวเรือน Sterling Silver ครับต่างหู two-tone look ประดับ Cziamond เจ็ดสิบแปด เม็ดน้ำหนักรวม สองจุดศูนย์หก กะรัต
ค่ะ สามศูนย์เจ็ดเก้าเก้า นะคะจดรหัสไว้ให้ดีๆนะคะโทรเข้ามาสั่งจองได้เลยศูนย์สอง
ครับ
หนึ่งศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้าสาม ค่ะโทรก่อนก็มีสิทธิ์รับสินค้าไปก่อนสวมใส่ก่อนใครเพื่อนเลยทีเดียว
ใช่ครับเป็นต่างหูแบบปักก้าน
ค่ะ อืม
นะครับด้านหลังเนี่ยเรามอบแป้นแบบชิ้นใหญ่ให้ด้วย
อ่าใช่นี่คือความพิเศษ
เป็นแป้น แป้นพรีเมียมเลยนะครับ
ค่ะ
ชิ้นใหญ่สามารถใส่ได้แบบไม่ต้องกลัวหล่นหาย
อืม
นะบางทีถ้าให้แป้นเล็กๆไปเนี่ยคุณผู้ชมใช้แล้วไม่ถนัดมือแต่ว่าแป้นแบบนี้ครับเป็นแป้นที่ต้องบอกว่ามีมูลค่าเลยเป็นแป้นเงินด้วยชุบด้วยทองคำนะครับเช่นเดียวกับตัวเรือนครับสามศูนย์เจ็ดเก้าเก้าพร้อมให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของแล้วกับราคา
ใช่ค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทนี่คือชิ้นแรก
ถูกต้อง
นะครับราคาก็เพียง สองพันเก้าร้อย บาทเดี๋ยวเราไป ชมอีกหนึ่งชิ้นนะครับ
ได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะว่าทุกๆชิ้นนะคะท่านผู้ชมยังมีสิทธิ์แลกซื้อสินค้านะคะเป็นต่างหูในแบรนด์มาริสานั่นเอง
ครับ ใช่แล้วครับไปชมสินค้าหลักชิ้นที่สองก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องของโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากจบชิ้นนี้ครับ
ค่ะ รับชมเลยค่ะ
โอ้โห
นี่มากับความระยิบระยับ เหมือนต่างหูเลยนะ เหมือนเขาแบบเกิดมาเพื่อคู่กันและกันเลย
เป็นคอลเลกชันเดียวกัน
ใช่ ถูกต้องค่ะคุณเอนี่เลยนะคะ แหวนวงนี้นะคะ ก็เป็นการฝังแบบจิกไข่ปลานะคะ ให้เดานะคุณเอดิฉันว่า ครึ่งร้อยเม็ดแน่ๆ
โอ้โห
ที่ประดับประดาอยู่
ต้องบอกว่าเดาใกล้เคียงครับแต่ว่าจริงๆแล้วฝั่งเยอะกว่านั้นอีกครับคุณตั๊ก
อืม เยอะกว่า
เพราะว่ารหัส สามห้าสี่สองสอง เนี่ยใช้ Cziamond ทรงกลมขนาดเท่ากัน
ค่ะ
ขนาดสามสตางค์ทั้งหมดถึงหกสิบเอ็ดเม็ดครับ
ว้าว นี่เลยนะคะ หกสิบเอ็ด เม็ดด้วยกันที่ประดับประดาอยู่นะคะ มีการฝังแบบจิกไข่ปลา ความละเอียดนี้ไม่ต้องพูดถึง เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะเป็นแถวเป็นแนวนะคะ ทำไมเราถึงทำได้เป็นแถวได้อย่างสวยงามขนาดนี้ เพราะว่าเรานะคะใช้การออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์คุณเอ นี่เลยเป็น
โอ้โห
เป็นการเรียงอัญมณีที่เรียกได้ว่าถ้าออกแบบคอมพิวเตอร์นี่ง่ายมากๆแล้วก็มีความสมมาตรมีความตรงด้วย
ครับ คือถ้าใช้การจิกไข่ปลาด้วยสัญชาตญาณ
อืม
นะครับด้วยวิธีการเดิมๆเนี่ย จะใช้วิธีการคาดคะเนเอานะครับหรือว่าใช้เครื่องมือช่างที่โดยส่วนใหญ่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
ค่ะ ใช่
ในการวัดระยะ นะครับทีนี้กระบวนการแบบนั้นเนี่ยมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดได้สูง
อืม
นะครับและเมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเนี่ยบางครั้งไม่สามารถแก้ไขได้ครับจึงทำให้ความสวยเกิดขึ้นแต่ไม่สมบูรณ์
ค่ะ อ่าถูกต้องใช่แล้ว
จริง ไม่สมบูรณ์แบบนะครับการออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ครับสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ทุกกระบวนการ
อืม อ่า ถูกต้องนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นว่าสัดส่วนหรือว่า องค์ประกอบของการจิกไข่ปลาฝังไข่ปลาไม่ถูกต้องนะครับนักออกแบบจะทำการปรับ
ค่ะ
ในส่วนของการวางหรือว่าตำแหน่งพลอยเพชรต่างๆได้ตั้งแต่ในจอคอมพิวเตอร์
ใช่แล้วค่ะ ก็คือไม่เสียงบประมาณในการหลอมโลหะต่างๆนะคะ เหมือนเวลาที่เราขึ้นมือ
ใช่ครับ
อ่า ถ้าเจาะแล้วทำไม่สวยหรือว่าไม่เป็นแถวไม่เป็นแนว หลอมทิ้งอย่างเดียว
อืม บางครั้งนี่แหละเขาไม่หลอมไง
อ่า บางครั้งไม่หลอมเอาชิ้นนั้นมาทำอืม
ก็ปล่อยออกมาเลยใช่ นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายหรือว่าสวยงามไม่ครบนะครับแต่ว่าออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์เราทำแค่ฝั่งเดียว
ค่ะ อืม
ส่วนที่เหลือสามารถที่จะกลับด้าน
อ่า ถูกต้องก๊อปปี้ไปอีกด้านหนึ่ง
นะครับด้วยโปรแกรมของเขา
ค่ะ
ครับ
นี่เลย เป็นเทคโนโลยีนะคะ ที่ Jewelry Channel ของเราได้นำเข้ามาช่วยในการออกแบบเครื่องประดับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์นะคะคือไม่ได้หยุดพัฒนา
ครับ ถูกต้องเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับนี่คือแหวนที่นำมาเข้าคู่กันเป็นคอลเลกชันเดียวกันแบบดีไซน์เหมือนกันกับต่างหูเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รหัส สามห้าสี่สองสอง ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท
ใช่แล้วนี่เลยนะคะ วันนี้คุณเอ๊นำเสนออยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ครับผม ราคาโปรโมชั่นครับนำเสนอเพียง สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นนี่คือราคาเฉพาะในคอลเลกชันที่ สิบเก้า ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนคลับของเราทราบดีครับว่าแหวนหน้ากว้างขนาดนี้เนี่ย คุณจะต้องจ่ายที่ราคาปกติของเราเนี่ยแหละคือ สี่พันห้าร้อย
อืม
บาทนะครับ
คือหน้ากว้างมากนะชิ้นนี้นะคะ คุณสุภาพบุรุษสามารถสวมใส่ได้ หรือว่าคุณสุภาพสตรีท่านไหนที่ชอบความทะมัดทะแมงชิ้นนี้ก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน สังเกตได้ง่ายๆเลยคือเขาเกือบๆถึงข้อนิ้วดิฉันเลย คือหน้ากว้างนี่ไม่ต้องพูดถึงกว้างมาก
เกือบเต็มเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใช้การฝังแบบจิกไข่ปลาครับหรือพราเว่เต็มพื้นที่ด้านบน
อืม
มีการชุบแพลทินัมนะครับบริเวณไข่ปลาด้านหน้าเช่นเดียวกับต่างหูเพราะฉะนั้นเป็นคอลเลกชันเดียวกันเลยครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ดูสิฮะ Cziamond เนี่ยให้ประกายระยิบระยับประกายของ Cziamond ครับเป็นประกายประหนึ่งเพชรน้ำร้อย
ค่ะ
มีสีของ อัญมณีที่ขาวเท่ากับเพชรที่ขาวที่สุด
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อัญมณีทุกเม็ดนะคะ เราคัดสรรอย่างดีจากนักอัญมณีศาสตร์ค่ะ ผ่านหลัก สี่ ซี ในการประเมินคุณภาพของอัญมณี แน่นอนท่านผู้ชมมั่นใจได้เลยว่านะคะ สินค้าถึงมือท่านผู้ชม สวยครบแบบสมบูรณ์แบบด้วยนะคะ กับชิ้นนี้ชอบเป็นสี golden look สั่งจองเป็นสี golden look หรือว่าชอบเป็นสี platinum look นะคะ แจ้งเข้ามาได้ หรือว่าจะชอบแบบชุบหน้าขาวก็แจ้งเข้ามาได้เช่นเดียวกัน
ครับความสูงของแหวนวงนี้ครับตัวเรือนออกแบบมาให้แนบเข้ากับนิ้วนะครับถ้าถ้าถ้าไม่มีการฝัง
ใช่
Cziamond ลงไปเนี่ยเราเรียกว่าเป็นแหวนปลอกมีดก็ได้ นะครับรูปทรงของเขาแนบกับนิ้วเลยครับแต่ด้านบนจะมีความกว้างของหน้าแหวนที่กำลังสวยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อ่านี่เลยคือใส่สบายแน่นอนคือไม่ไม่สูงจนเกินไป
ใช่ครับ
ทำให้เวลาที่หยิบจับอะไรแล้วก็ยากคุณเอเวลาที่แหวนแบบสูงสูงหน่อย
คือ แล้วแต่รสนิยมนะคือบางท่านชื่นชอบแหวนที่สูงมากๆบางท่านครับชอบแหวนที่มีหน้าแหวนกำลังพอดีนะครับและบางท่านชอบแหวนที่หน้าแหวนเนี่ยติดกับนิ้ว
อืม ค่ะ อ่าใช่ถูกต้อง
นะ วันนี้เรานำมาให้เลือกแล้วครับซึ่ง Jewelry Channel มีแบบให้เลือกเยอะที่สุด
อืม
ชอบแบบไหนคุณสามารถสั่งจองได้กับทุกรายการนะครับแต่ตอนนี้อยู่กับวงนี้ครับรหัส สามห้าสอง สามห้าสี่สองสอง นะครับและสามารถสั่งจองกับเราสองคนได้ที่เบอร์สดเบอร์ออกอากาศด้านล่างนะครับศูนย์สอง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้าสาม นะ
ค่ะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะโทรก่อนได้ก่อนได้สินค้าไปครอบครองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆค่ะจะส่งฟรีให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยด้วย
ใช่ครับปกติต้อง สี่พันห้าร้อย นะครับ
อืม
คุณผู้ชมครับหลายท่านบอกว่าชอบมากเลย ตั้งแต่ก่อนหน้าเลยที่เป็นต่างหูนะครับต่างหูก็ชอบมาชิ้นนี้ครับชิ้นนี้สองเป็นแหวนก็ชอบนะครับราคาต่างหูเนี่ย
ค่ะ อืม
สองพันเก้าร้อย
ค่ะ
แหวนเนี่ย สามพันสองร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นเราสองคนครับจึงทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านที่ต้องการซื้อทั้งต่างหูและซื้อแหวนไปด้วยนะครับเราจับเซตครับ
ถูกต้อง อ่านี่เลยนะคะเราจับเซตให้กับท่านผู้ชมที่วันนี้อยากได้ความสวยงามนะคะของ Cziamond แบบฝังระยิบแบบนี้นะคะ ราคาปกติก็อยู่ที่เรียกได้ว่าแหวนนะคะ สองพันเก้าร้อย บาท นี่คือโปรโมชั่นแล้วนะ
ใช่ครับ
ขอประทานอภัยท่านผู้ชม ต่างหู สองพันเก้าร้อย บาทแหวน
ครับ
สามพันสองร้อย บาท แต่ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ซื้อทั้งสองชิ้นก็คือทั้งคอลเลคชันนี้นะคะ
ครับ
จะได้ในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ครับ
จากปกติ แปดพันสี่ร้อย บาท
ใช่แล้วนี่คือราคาโปรโมชั่นก็ลดไปอีกเยอะเลยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดต่างหูให้ตรงนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืมนี่เลยนะคะ
นะมันจะเอียง
ใส่ออกงานนี่รับรองว่าท่านผู้ชมจะสวยแล้วก็โดดเด่นไม่เหมือนใคร
ครับ
แนะนำคุณสุภาพสตรีนะคะ เอาต่างหูไว้ใส่เอง ส่วนแหวนนะคะ ให้กับคุณสุภาพบุรุษสวมใส่ก็ได้เช่นเดียวกัน
นี่ ใช่ครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆแบบครบเซตกันดีกว่านะ
ค่ะ
ต่างหูหนึ่งคู่ครับน้ำหนักรวมของ Cziamond สองจุดศูนย์หก กะรัต
ค่ะ
แหวนครับได้ไปทั้งหมดหกสิบเอ็ดเม็ด Cziamond นะครับน้ำหนักเม็ดละสามสตางค์น้ำหนักรวม หนึ่งจุดแปดสาม กะรัตครับ
อืม
ได้ไปทั้งเซตเนี่ยปกติ แปดพันสี่ร้อย
ถูกต้องวันนี้นะคะพิเศษมากๆจริงๆค่ะ เซตนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท ท่านผู้ชมที่มีบัตรเครดิตสามารถแบ่งจ่ายชำระได้ด้วย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือน ติดต่อเจ้าที่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะมีเป็นบัตรของธนาคารอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้
ใช่ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ครับและคุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการของ Jewelry Channel
ค่ะ
ได้ทางเว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดอท เจ ดับเบิลยู ซี ที วี ดอท คอม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เพิ่มเราเป็นเพื่อนด้วยสำหรับแอปพลิเคชันไลน์
อ่า มีเราเป็นเพื่อนหรือยัง
ครับ
ถ้ายังไม่มีแอดได้เลยคุณเอ
คุณตักแอดหรือยังครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
ค่ะเพราะว่า
แสดงว่าได้โปรโมชั่นบ่อยๆ
ใช่แน่นอนนะคะ เราก็จะแจ้งโปรโมชั่นไปนะคะ พิเศษพิเศษสำหรับผู้ที่มีเราเป็นเพื่อนเท่านั้น <laughs> นี่เลย่
ใช นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับช่องทางการชำระเงินก็สะดวกสบายทางเรื่องของการชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร
อืม ค่ะ
ตู้ เอ ที เอ็ม ครับและการชำระเต็มจำนวนด้วยบัตรเครดิตที่มีสัญลักษณ์วีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดทุกประเภทนะครับ
ถูกต้อง
ส่วนบัตรเครดิตที่แบ่งชำระได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนเนี่ยสอบถามกับเราได้ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม นะครับ
ค่ะ
แหม่ สี่พันเก้าร้อย ถ้าแบ่งชำระก็เบาๆ
สองพัน กว่าบาทนะคุณเอ ก็ถือได้ว่านะคะ สองพัน นี่คือแยกสองชิ้นนะ
ครับ
แบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือนก็ตกไม่กี่บาทเท่านั้น รับรองว่าได้สินค้าไปสวมใส่ก่อนแน่นอนค่ะ แต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะคะ กับรายการกรัดแอนด์ SECRET ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทปที่หนึ่ง เทปที่สอง หรือว่าจะเป็นเทปที่สามนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมยังมีสิทธิ์นะคะ แลกซื้อนะคะ เป็นต่างหูนะคะ ภายใต้แบรนด์น้องใหม่ของเราก็คือมาริสาค่ะ เป็นแฟชั่น
ใช่ครับ
jewelry นั่นเองชิ้นนี้เลย ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท อย่ารอช้าคุณเอต้องรีบนะคะ
ครับผม
ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ สั่งจองเข้ามาได้สินค้าชิ้นนี้คือรับสิทธิ์แลกซื้อไปง่ายๆ
ใช่ครับจากราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ คือเราเลือกได้นะคุณผู้ชมเราตามสบายเลย
ค่ะอืม อืม
หนึ่งคือสามารถซื้อแบบแยกเดี่ยวก็ได้ต่างหูนะครับรหัสสามศูนย์เจ็ดเก้าเก้าครับ
ค่ะ ชิ้นนี้
สามศูนย์เจ็ดเก้าเก้านี่อยู่ตรงนี้เลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ชิ้นนี้ครับ
ชิ้นนี้นะคะ สองพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามศูนย์เจ็ดเก้าเก้า ค่ะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นต่างหูนะคะ จะซื้อชิ้นเดี่ยวชิ้นนี้ก็ได้
สองพันเก้าร้อยแล้วก็นี่ครับแลกซื้อต่างหูไปด้วยคู่หนึ่ง
อืม อ่า หนึ่งพันห้าร้อย
นะครับ
บาท
อีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็ สองพันเก้าร้อย
ค่ะ
นะครับ สองพันเก้าร้อย บวก หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าจะเลือกเป็นนี่ก็ได้แหวน
อ่า แหวนชิ้นนี้นะคะฝังระยิบระยับสวยๆหน้าใหญ่ๆ
นะครับนี่ขออนุญาต
ชิ้นนี้นะคะ
ใช่ครับ
รหัส สามห้าสี่สองสอง
สี่สองสอง
นะคะ ปกติ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้ สามพันสองร้อย บาท ท่านผู้ชมจะได้รับแหวนวงใหญ่ๆนะคะ ไปสวมใส่ได้เลย
เลือกไซส์ได้ด้วย
ถูกต้อง คือนิ้วเล็กนิ้วใหญ่นี่ไม่ใช่ปัญหา
เลือกได้ทุกไซส์ครับ
ถูกต้องค่ะ
รวมถึงเลือกสีได้นะครับคุณผู้ชมจะเลือกเป็น two-tone look เหมือนที่ออกอากาศอยู่
อืม
หรือเลือกเป็น platinum look ทั้งวงเลยก็ได้
ถูกต้องค่ะ ก็ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น
ใช่ครับก็แจ้งในขั้นตอนของการสั่งซื้อสินค้านะครับ
ค่ะ
สามพันสองร้อย บาทครับจากปกติ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับแหวนวงนี้และยังได้รับสิทธิ์ในการแลกซื้อครับต่างหูมาริสาแฟชั่น jewelry ครับน้ำหนักรวมของ Cziamond สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กะรัตนะครับ
นี่ ใหญ่ด้วยนะ
รหัส สามสองแปดสี่หนึ่ง ครับมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาทนี้นะครับรับสิทธิ์แลกซื้อไปเลยคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับหรือจะเลือกเป็นทั้งชุดไปเลย
ค่ะ เอาทั้งเซตนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างหูนะคะ หรือว่าจะเป็นแหวนนะคะ ที่เป็นการฝังระยิบนะคะ เซตนี้ก็ในราคาเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับจากปกติ
สั่งจองเข้ามาได้
แปดพันสี่ร้อย นะครับ
อืม
สี่พันเก้าร้อยจากปกติแปดพันสี่ร้อย
อย่ารอช้าค่ะ ถูกต้องนะคะ สบายสบายคุณเอศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้าสาม
ครับผม
ค่ะ โทรเข้ามาสั่งจองนะคะ ตอนนี้ หนึ่ง คอลเลคชัน เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ อย่าปล่อยแล้วก็อย่าจดรหัสเอาไว้ เอ๊ะ ระวังไว้ตรงนั้นตรงนี้ก่อน
ใช่ครับ
เจอปุ๊บให้โทรปั๊บเลยคุณเอ
ใช่ครับเพราะว่าโปรโมชั่นของเรามีเฉพาะตอนที่ออกอากาศอยู่นี้เท่านั้นถ้าคอลเลกชันที่
อืม ถูกต้องค่ะ
สิบเก้า หมดไปแล้วทำยังไงดีครับคุณตั๊ก
หมดไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันคุณเอ ราคาปกติไง
อ๋อถ้าชุดนี้ก็
ก็ได้เช่นเดียวกันอืม
ทั้งชุดเลยนะ แปดพันสี่ร้อย
ใช่
เราก็แลกซื้อแลกซื้อไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ เพราะว่าแลกซื้อเป็นโปรโมชั่นของคอลเลคชันที่
โอ้โห
สิบเก้า เท่านั้นจริง
โอ้โห นี่ถ้าชอบแล้วนะชอบแล้วต้องซื้อเลยชอบแล้วก็ต้องจองทันทีด้วยนะครับพลอยเนี่ยคัดมาพิเศษ
ๆใช่ค่ะ อืม แน่นอนทุกเม็ดนะคะ คัดสรรอย่างดีจากนักอัญมณีสงัดนะคะ ผ่านหลักการประเมินคุณภาพของอัญมณีผ่านหลัก สี่ ซี
ครับนะพูดถึงเรื่องดีไซน์เนี่ยเรียบหรูดูดีมากสินค้าหลักสองชิ้นนะครับส่วนแฟชั่น
ใช่ค่ะอืม
jewelry มาริสาเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องของความ
แฟชั่นไงคุณเอ
ใช่นะครับได้รับความนิยมแน่นอนนะก็ใส่เป็นคนละสไตล์กัน
อืม ค่ะ ใช่ถูกต้อง
นะใส่มาริสาก็ดูเป็นแฟชั่นนะครับแต่ว่าสำหรับเครื่องประดับหลักก็เรียบหรูครับ
อืม ถูกต้องค่ะเข้ามาแบบในแนวหวานแบบสวยๆนะต่างหูของแบรนด์มาริสา
ผมชอบนะ
ใช่ดิฉันก็ชอบนะคุณเอดิฉันว่าอลังการ
อยากแลกซื้อแล้วอ่ะ
อลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่คุณเอต้องไปสั่งจองสินค้าหลักก่อน
ถึงจะได้แลกซื้อ
ถูกต้อง
นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ สินค้าหลักนะครับทั้งสามชิ้นที่วันนี้เรานำมาฝากกันนะครับสำหรับคอลเลคชันที่สิบเก้าเนี่ยออกอากาศในช่วงหน้าร้อนคุณตา
ใช่แล้วค่ะ อืม
หน้าร้อนหลายท่านเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
อาจจะแบบ มีอาการเจ็บคอหรือว่ามีไข้ได้นะครับยังไงต้องฝากคุณผู้ชมรักษาสุขภาพด้วย
ใช่แล้วค่ะถ้ารู้สึกว่าเริ่มไม่สบายคุณเอก็รับประทานยาก่อนเลยกันไว้ก่อน
นี่ไงก่อนอัดรายการผมก็จัดไปแล้ว
ใช่ไหม
ทานยาไปนะครับ
<laughs> ค่ะ
สองชุดแล้วครับ นะครับคือเริ่มรู้สึกว่า เริ่มรู้สึกว่า
ขั้นเนื้อขั้นตัวไหม
ขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วก็กำลังจะมีไข้
อืม
กำลังจะนะยังไม่มีด้วยซ้ำแต่ว่าเราป้องกันก่อนสุขภาพที่ดีเนี่ยทำให้เราสามารถดำเนินกิจการการงานนะครับหรือว่าหลายท่านกำลังจะไปท่องเที่ยวแบบนี้
ค่ะใช่ ถูกต้องค่ะ
สามารถทำได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
อืมใช่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราทบทวนรหัสสินค้าสเปคของสินค้ากันอีกสักรอบหนึ่งครับคุณตั๊ก
ได้เลยค่ะเริ่มต้นกันที่ต่างหูกันเลยดีกว่าค่ะนี่ชิ้นนี้นะคะ
คู่นี้นะครับ
ฟังระยิบระยับแบบนี้นะคะ
ครับเป็นต่างหู two-tone look ครับรหัสสามศูนย์เจ็ดเก้าเก้าใช้ Cziamond ทรงกลม
ค่ะ
สามสตางค์ห้าสิบเม็ดครับ สองสตางค์ยี่สิบแปดเม็ดน้ำหนักรวมกัน สองจุดศูนย์หก กะรัตครับราคาปกติ สามพันเก้าร้อย บาท ราคาในคอลเลกชันนี้นะครับคอลเลกชันที่สิบเก้าก็เหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทครับ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นต่างหูปักก้านดีไซน์สวยครับ
อืมนี่เลย
โค้งนะฮะแบบสามมิติเลยครับ
อ่านี่นะคะมีความโค้งนะคะให้แบบระนาบไปกับ
โอ้โห
หูท่านผู้ชมแน่นอนคือใส่แล้วไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะจะยาวเกินไปจะสั้นเกินไปจะหลุดหรือเปล่านะคะไม่แน่นอนนะคะกับชิ้นนี้รายละเอียดนี่ชัดเจนนะคะการฝังแบบจิกไข่ปลานะคะก็จะกลมมนทุกเม็ด
ใช่ครับ
ค่ะ
ชิ้นที่สองครับรหัสสามห้าสี่สองสองครับ
นี่เลยแหวนหน้าใหญ่หน้าอลังการชิ้นนี้นะคะก็เช่นเดียวกันเขาจะระนาบไปกับนิ้วนะคะรูปทรงของเขา
ใช้ Cziamond ทรงกลมสามสตางค์หกสิบเอ็ดเม็ดครับ น้ำหนักรวมกัน หนึ่งจุดแปดสาม กะรัตนะครับ
ค่ะ
ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาทครับวันนี้ราคาโปรโมชั่นเพียง สามพันสองร้อย บาทนะครับประกายระยิบระยับสวยงามมากตัดกับ
ใช่แล้วค่ะ
หนำเตยที่เกาะอัญมณีอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็สีสันเป็น
ถูกต้องค่ะ
two-tone look ด้วยครับ
ค่ะชอบชิ้นนี้นะคะรหัสสามห้าสี่สองสองนะคะสั่งจองได้เลยศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สามค่ะ
ครับหรือถ้าชอบทั้งสองชิ้นครับน้ำหนักกะรัตรวมมากถึง สามจุดแปดเก้า กะรัตครับทั้งแหวนแล้วก็ต่างหูนะครับ ปกติ แปดพันสี่ร้อย บาทครับวันนี้สั่งซื้อไปเลยทั้งชุด สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับได้ต่างหู หนึ่งคู่แล้วก็แหวนหน้ากว้างอีกหนึ่งชิ้นครับ
ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจะได้รับสิทธิ์แลกซื้อนะคะเป็นต่างหูนะคะภายใต้แบรนด์ไม้สานะคะเป็นแฟชั่น jewelry นั่นเอง สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กะรัตชิ้นนี้ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะคอลเลคชันนี้เท่านั้นนะคะคอลเลคชันที่ สิบเก้า เทปที่หนึ่ง เทปที่สอง เทปที่สาม รับสิทธิ์แลกซื้อในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อเถอะค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ
ใช่ครับ
สินค้าสวยๆแบบนี้นะคะยิ่งมีเยอะยิ่งเลือกใส่ง่าย
ใช่ครับและตอนนี้ครับผู้ชมครับเวลาของกลัด and Secret เทปที่สามหมดลงแล้วนะครับยังมีรายการที่น่าสนใจออกอากาศทางช่อง
ค่ะ
Jewelry Channel ต่อเนื่อง
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทั้งรายการกลัด and Secret
ค่ะ
นะเหลืออีกตั้งสองเทปหลายท่านยังไม่ได้ชม
ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะครับกลัด and พลอยอีกสองเทปครับหรือว่าจะเป็นงานทองคำกลัด
ค่ะ
and Gold นะครับหรือว่าความอลังการแบบ
อืม ค่ะ
showcase เราติดตามชมได้ทางที่นี่ครับ Jewelry Channel วันนี้คุณตั๊กและผมลาแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดโปรโมชั่นสุดพิเศษจาก Jewelry Channel นะคะ กด subscribe เลยค่ะ กดเลย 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 กดเลยสิคะ กดเลยค่ะ